สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง ปริศนาวิญญาณแค้นในโรงเรียน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของอินซูที่เพิ่งย้ายกลับมาจากอเมริกาเพื่อมาเรียนต่อที่โซล เพราะเขาคิดว่าอาการเห็นผีของเขานั้นมันได้หายไปแล้ว แต่แล้วจี้ที่ตรวจสอบผีของพระเอกก็กลับมาหมุนอย่างแรงมากอีกครั้ง พระเอกค่อยๆหันไปมองก็พบว่าเขากลับมามองเห็นผีอีกครั้ง เพื่อนๆที่โรงเรียนได้ข่าวว่าพระเอกมองเห็นผีก็เลยต้องการพิสูจน์ ซึ่งพอผีสาวได้ยินก็รีบหันมาทันที แต่พระเอกก็รีบปฏิเสธว่าข่าวลือพวกนั้นเป็นเรื่องโกหก เมื่อพระเอกกลับมาถึงที่ห้อง เขารีบยื่นจี้เข้าไปในห้องเพื่อดูว่ามีผีอยู่ในห้องหรือไม่ ก็ปรากฏว่าปลอดภัยดี พระเอกจึงรีบเข้าไปและวางจี้ไว้บนโต๊ะครัว แต่แล้วเมื่อพระเอกมองขึ้นไปที่เพดาน เขาก็พบกับวิญญาณสาวที่น่ากลัว พุ่งลงมาขี่คอเขาและบอกว่า ช่วยชำระแค้นให้ด้วย หลังจากนั้นพระเอกก็ต้องช่วยผีสาวตนนั้น จนทางตำรวจได้ตามจนพบศพของเธอ พระเอกโทรหาลุงที่บ้านเกิด เขาตัดสินใจที่จะกลับไปเรียนต่อที่บ้านเกิดเหมือนเดิม เพราะอยู่ที่โซลเขาก็มีแต่ผีมาขอความช่วยเหลือ เพราะคนตระกูลนี้เห็นผีกันทั้งบ้าน พระเอกจึงคงรู้สึกผิดที่ในวัยเด็ก เขาทำผิดพลาดกับเด็กสาวที่มีชื่อว่าอายอง ที่เธอต้องตายไปโดยที่พระเอกไม่ยอมให้ความช่วยเหลือ เพราะความกลัวในวัยเด็ก ดังนั้นพระเอกจึงอยากกลับมาที่บ้านเกิด เพราะเรื่องนี้ด้วย พระเอกลาออกจากโรงเรียนที่โซลและนั่งรถประจำทางกลับมาเรียนต่อที่บ้านเกิด ระหว่างทางที่รถขับผ่าน เขาได้เจอกับผีสาวตนหนึ่ง พระเอกมองหน้าเธอ และเธอก็มองกลับมาหาเขาเช่นกันซะด้วย แต่แล้วพระเอกก็ต้องทำแกล้งทำเป็นไม่เห็นเธอ เมื่อมาถึงที่บ้าน ลุงก็เปิดประตูออกมาและก็รีบมองดูรอบๆ เพื่อดูว่ามีผีตนไหนตามมาหรือเปล่า ลุงรีบล็อกประตูอย่างหนาแน่น เพราะคิดว่าคงจะกันผีได้ พระเอกเห็นว่าที่บ้านมีผ้ายันและเครื่องรางเต็มไปหมด เขาก็คิดว่าของแบบนี้จะกันผีได้จริงๆหรอ เขาเหลือบไปเห็นรูปของคุณทวดที่เป็นนักปราบผีติดอยู่ ซึ่งลุงก็บอกว่าติดเอาไว้ขู่ผีเฉยๆนะ ณ โรงเรียนปลอดความรุนแรง พระเอกก็มาเรียนที่นี่ในฐานะเด็กใหม่ ซึ่งก็มีสาวสวยที่มีชื่อว่าฮยอนจีเล็งพระเอกตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น และเรียกมานั่งที่โต๊ะที่ว่าง เมื่อพระเอกมานั่ง เธอก็ขอไปนั่งข้างๆพระเอก และยื่นมือมาลูบมือของพระเอก ซึ่งก็ทำให้แฟนหนุ่มที่นั่งข้างหลังไม่พอใจสักเท่าไหร่ ในระหว่างที่ครูกำลังสอนอยู่นั้น พระเอกหันไปมองที่หน้าต่างก็ไม่พบอะไร แต่สักพักก็มีรอยมือเลือดของวิญญาณสาวตนหนึ่งโผล่มา พระเอกรีบหันหลบทำเป็นไม่มอง และรีบไปปรึกษากับคุณลุง ลุงก็บอกว่าคงจะเป็นผีสาวที่อาฆาตแค้นเป็นอย่างมาก และน่ากลัว ทางที่ดีลุงบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเธอจะดีกว่า พระเอกเดินกินลมชมวิว ชมทิวทัศน์อยู่หลังโรงเรียนไปเรื่อยๆ เขาไปเจอกับหญิงสาวตาบอดที่นั่งอยู่กับน้องหมา พระเอกก็นั่งวาดรูปทั้งสาวคนนั้นและน้องหมาทันที สักพักนางเอกก็โผล่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ มาชมว่าพระเอกวาดรูปเก่งจัง เธอยิ้มให้กับเขา แต่พระเอกก็ทำหน้าเมิน จนเธอบอกว่าคุณมองเห็นหมาเหมือนกันใช่ไหมคะ นางเอกยิ้มออกมา เธอตอบว่าไม่เห็นก็คงแปลก เพราะวาดออกมาได้เหมือนสักขนาดนี้ สักพักนักเลงของโรงเรียนก็มาลากพระเอกออกไปอัด โทษฐานที่ทำให้ฮยอนจีสนใจ พระเอกก็พยายามจะบอกว่าฉันไม่ได้สนใจเธอ แต่แฟนหนุ่มก็ต้องสั่งสอนพระเอกซะหน่อย และเขาก็จำพระเอกได้ว่าในวัยเด็กนั้น พระเอกเป็นคนเห็นผีตั้งแต่คดีการตายของเด็กที่ชื่อว่าอายองนั่นแล้ว แฟนหนุ่มไม่ต้องการให้คนเห็นผีอย่างพระเอกมายุ่งกับฮยอนจี ต่อมาหมาของเด็กสาวที่ชื่อว่าซังฮีมันได้หายไป เธอพยายามออกตามหาแต่ก็หาไม่เจอ สักพักเธอก็รู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังตามเธอมา ซึ่งก็คือเพื่อนกลุ่มเดียวของซังฮีนั่นเอง ก็คือฮวาจีและนารา พวกเธอกำลังเดินไปโรงเรียนด้วยกัน แล้วก็พบว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองพวกเธออยู่ เมื่อตกเย็นซังฮีกลับมาที่บ้าน เธอก็ถอดเสื้อผ้าตามปกติ และเธอก็พบว่ามีถุงสีดำแปลกๆแขวนอยู่ เมื่อเธอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็เจอกับปลอกคอน้องหมาของเธอ และถุงดำมันก็แตกออกจนเลือดกระจายไปเต็มหน้าของซังฮี เธอพยายามจะเดินไปล้างออก และเธอก็เจอเข้ากับเซฮี ผีสาวใส่แมสกำลังมองเธออยู่ ซังฮีเริ่มกลัวมาก จนต้องโทรไปหานาราว่ายายนั่นเซฮีอยู่ที่นี่ สิ้นเสียงเท่านั้นแหละ ก็มีใครบางคนมายืนอยู่ข้างหลังเธอ และประตูมันก็ได้ปิดไปดังปั้ง วันต่อมาที่โรงเรียน เพื่อนก็ต่างคิดว่าซังฮีหนีออกจากบ้าน พระเอกที่กำลังนั่งดูแฟนหนุ่มของฮยอนจีเตะบอลอยู่นั้น ก็มีนางเอกมานั่งข้างๆ นางเอกพยายามมองเขา ส่วนพระเอกก็พยายามเมิน จนนางเอกต้องบอกว่า ฉันไม่ได้มาขอให้นายชำระแค้นให้นะ เท่านั้นแหละ พระเอกถึงได้ยอมคุยกับนางเอก ที่ฉันคุยกับนายไม่ใช่เพราะฉันชอบนายน่ะฉันแค่เบื่อก็เลยคุยกับนายเท่านั้นเอง พระเอกยิ้มและบอกว่าเธออยู่โรงเรียนนี้เหรอ นางเอกก็บอกว่าฉันจำไม่ได้หรอกขนาดชื่อของฉันฉันยังจำไม่ได้เลย นางเอกเห็นว่าเพื่อนกำลังโดนแกล้งเธอก็บอกว่าทำไมนายไม่เข้าไปช่วยล่ะ พระเอกก็นิ่งจนสักพักก็มีลมพัดแรงที่น่ากลัวพัดเข้ามา นางเอกก็บอกว่าเงียบๆหน้ากากกำลังจะมา สักพักเธอก็รีบเดินหนีออกไปพระเอกรีบเดินไปดูที่ห้องเก็บของข้างๆสนามฟุตบอลเพราะจี้ของพระเอกมันหมุนแรงมากเขาเปิดประตูเข้าไปดูก็พบว่ามีผีตนหนึ่งอยู่ที่นั่นจริงๆด้วย ผีสาวค่อยๆหันมามองทางพระเอกแต่พระเอกก็ทำเนียนทำเป็นไม่เห็นผีสาวนั่นแล้วก็ปิดประตูกลับบ้านไปตามปกติ ด้านซังฮีเธอก็ถูกจับมามัดเอาไว้อยู่ดีๆก็มีเสียงเคาะดังมากมาจากข้างในของล็อกเกอร์ซังฮีเธอก็กลัวเป็นอย่างมากจนเมื่อล็อกเกอร์เปิดออกมาซังฮีก็กรีดร้องออกมาอย่างเสียงดังมากแล้วสักพักเสียงของเธอก็เงียบหายไปเลยซังฮีตายไปซะแล้ว ด้านพระเอกก็มานั่งคิดถึงคำพูดของนางเอกที่ว่าไม่ว่าเพื่อนจะถูกแกล้งถูกทุบยังไงคนอื่นก็ไม่สนใจรวมถึงพระเอกก็ด้วยลุงเบื่อที่จะฟังและไปยกน้ำหนักออกกำลังกายจะดีกว่าแต่แล้วเมื่อลุงมองไปที่บนหลังคาลุงก็พบว่ามีผีสาวเวอร์จินได้ตามพระเอกมาถึงที่บ้านซะแล้ว วันต่อมาพระเอกไปนั่งคุยกับหญิงสาวตาบอดเพื่อให้เธอรู้ว่าน้องหมาของเธอนั้นยังนั่งอยู่ข้างๆเธอตลอดเวลาสาวตาบอดทักว่าแฟนคุณก็อยู่ที่นี่ด้วยหรือคะนางเอกแปลกใจที่สาวตาบอดได้ยินเสียงของเธอด้วยเหรอ นางเอกถามพระเอกเกี่ยวกับเรื่องของอายองซึ่งเรื่องนี้พระเอกก็เล่าว่าอายองเธอเป็นเพื่อนของพระเอกตั้งแต่สมัยประถมแล้วเธอก็ถูกพบว่าจมน้ำตายอายองพยายามจะบอกพระเอกว่าเธอโดนทำร้ายและให้ชี้ตัวฆาตกรแต่พระเอกในตอนนั้นกลับกลัวมากและโกหกทั้งๆที่คนร้ายนั่งอยู่ตรงหน้าพระเอกได้บอกว่าผมไม่มั่นใจ ดังนั้นคนร้ายจึงรอดไปได้ และพระเอกก็หนีไปอยู่อเมริกาเพราะไม่อยากเห็นผีอีกต่อไปแล้ว นางเอกและพระเอกตัดสินใจไปที่บ้านของอายองเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าแม่ของอายองเป็นบ้าไปซะแล้วส่วนพ่อก็ให้อภัยพระเอกเรื่องมันก็เกิดขึ้นตั้งนานแล้วและพระเอกก็ยังเด็กมากนางเอกชี้ให้พระเอกดูอายองที่ในตอนนี้เธอยิ้มและโบกมือให้กับพระเอกแล้ว ตอนนี้พระเอกก็ปลดล็อกความรู้สึกผิดในอดีตเรียบร้อยแล้ว พระเอกในตอนนี้มีเพียงเพื่อนคนเดียวที่เป็นวิญญาณผีสาวที่จำอะไรไม่ได้ ทั้งคู่ปั่นจักรยานเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข เมื่อมานั่งพัก พระเอกก็หนาวมากๆ ส่วนนางเอกก็เป็นผีแต่ก็หนาวเหมือนกัน เธอพยายามจะเป่ามือของเธอเพื่อให้มือเธออุ่นขึ้นมา แต่ก็ทำไม่ได้ จนพระเอกต้องบอกให้เธอยื่นมือออกมา และเขาก็ค่อยๆเป่าลงไปที่มือของนางเอก จนนางเอกรู้สึกว่ามือของเธอค่อยๆอุ่นขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ พระเอกดีใจมากที่เธอบอกแบบนั้น เขารีบเป่าแรงๆเข้าไปอีก ทั้งคู่ถ่ายรูปด้วยกันเป็นที่ระลึก แต่เมื่อถ่ายออกมาก็ติดแค่พระเอกคนเดียวเท่านั้น นางเอกเศร้าใจ จนพระเอกต้องเปลี่ยนมาวาดรูปของนางเอกแทน ซึ่งภาพวาดก็ออกมาอย่างสวยงามมาก นางเอกกอดพระเอกไว้แน่น เพราะในวันที่เธอเหงาที่สุด พระเอกก็มามองเห็นเธอ แล้วก็ทำให้เธอกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง วันนี้ที่โรงเรียนของฮยอนจี เธอก็แกล้งเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งในห้อง ซึ่งก็ไม่มีใครสนใจทั้งนั้น แต่วันนี้พระเอกก็ไม่นิ่งดูดายต่อไปแล้ว เขาเข้าไปจับมือเธอไม่ให้ทำร้ายเพื่อนเป็นครั้งแรก ฮยอนจียิ้มขึ้นมา และไม่ให้แฟนหนุ่มจัดการพระเอก เพราะเธอยังหลงในความหล่อของพระเอกอยู่ กลับมาบ้านของพระเอก เขาก็มานั่งทำการบ้าน นางเอกก็มาปรากฏตัวแอบมองพระเอก พอพระเอกหันไปหาเธอก็หลบ จนพระเอกหาไม่เจอสักที หันซ้ายก็หลบซ้าย หันขวาก็หลบไปทางขวาตลอด จนพระเอกชักที่จะโมโห เรียกนางเอกให้รีบออกมา แต่เธอกลับเข้าไปหลบในตู้ จนพระเอกคิดว่าคงจะไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ละมั้ง ดังนั้นเขาจึงถอดเปลี่ยนเสื้อผ้า เท่านั้นแหละ นางเอกของเราก็ปิดตาสนิทเพราะอาย แต่แล้วเธอก็เปลี่ยนใจ ลืมตาแอบมองซะอย่างนั้น ในตอนนี้ผีสาวเวอร์จินก็มาอยู่ที่บ้านของพระเอกซะแล้ว และก็ดูจะติดใจลุงซะด้วย พระเอกหันมาถามว่าตกลงผีสาวที่ใส่แมสตนนั้นคือใครกันแน่ ผีสาวเวอร์จินก็บอกว่าคือเซฮี เธอบอกได้แค่นี้เท่านั้น และในคืนนี้เอง นาราและกีเท เพื่อนในกลุ่มของฮยอนจีก็เข้ามาพอดรักกันในโรงเรียนตอนดึกๆ แต่นาราเธอก็ตื่นเต้นไปหน่อย จนปวดขี้ขึ้นมา จึงขอตัวไปห้องน้ำ เมื่อกีเทอยู่คนเดียว เขาก็นอนอยู่บนโต๊ะ และลืมตาขึ้นมาก็เจอดีเขาให้อย่างจังซะแล้ว ส่วนนาราที่กำลังนั่งขี้อยู่นั้น สักพักก็มีเสียงเคาะประตู ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่เลย นาราเจอดีเข้าอีกคนแล้ว เธอเปิดประตูออกมาดูก็ไม่มีใครจริงๆ นาราไม่ยอมกลับ เธอเดินเข้าไปค่อยๆไล่เปิดประตูทีละห้องทีละห้อง และเธอก็เจอดีจนได้ นาราพยายามวิ่งหนีออกมาเพื่อไปหากีเท แต่เมื่อเข้าไปก็ไม่เจอเขาซะแล้ว หันมาอีกทีก็เจอผีสาวใส่แมสพุ่งเข้ามาอยู่ตรงหน้า เธอกรีดร้องออกมาอย่างเสียงดังมาก และเสียงก็ค่อยๆหายไปในความเงียบ ทั้งคู่ได้ตายไปซะแล้ว ฮยอนจีและแฟนหนุ่มมาหาครูที่ปรึกษา แล้วก็พบว่า นาราก่อนที่เธอจะตาย เธอได้โทรหาฮยอนจีและร้องเรียกชื่อเซฮีผีสาวใส่แมส ด้านพระเอกก็อยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเซฮีเป็นใครกันแน่ เขาพยายามขอรูปของเซฮีกับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่มีใครเลยที่กล้าบอกพระเอก ก็มีแต่สาวแว่นนี่แหละ ที่พอจะมีอาการแปลกๆขึ้นมาบ้าง ในระหว่างที่พระเอกกำลังเล่นอยู่กับนางเอกอยู่นั้นที่หลังโรงเรียน สาวแว่นก็ได้ส่งรูปมาให้กับพระเอกได้ดูว่า จริงๆแล้วเซฮีหน้าตาเป็นยังไง เมื่อพระเอกรู้แล้วว่าใครคือเซฮี เขาก็มานั่งถามนางเอกว่า เธอรู้ไหมว่าเซฮีตายยังไง นางเอกก็บอกว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสงสัยเกี่ยวกับการตายของเซฮี เธอรู้ไหมว่าทำไม ก็เพราะว่าพวกเขารู้ดีเลยแหละว่าเซฮีตายเพราะอะไร เมื่อพระเอกรู้แบบนี้แล้ว ก็รีบเข้าไปเอาเรื่องฮยอนจีและแฟนหนุ่ม พระเอกบอกว่าพวกนายทำให้เซฮีต้องตาย เขาต้องการให้ทั้งคู่ยอมรับผิดและขอโทษ แต่แฟนหนุ่มก็โมโหและบอกว่ายีนั่นฆ่าตัวตายเองต่างหาก แฟนหนุ่มจะลากพระเอกไปกระทืบต่อ แต่ฮยอนจีก็ห้ามเอาไว้ ฮยอนจีคิดมากกับคำพูดของพระเอก เธอสงสัยว่าเพื่อนที่หายไปทั้งสามคนอาจจะตายไปแล้วจริงๆตามที่พระเอกบอกก็เป็นได้ และคนที่ฮยอนจีสงสัยที่สุดก็คือพ่อของเซฮีอาจจะกลับมาแก้แค้นให้กับลูกสาว ลุงของพระเอกลงทุนทำที่ป้องกันผีสาวเวอร์จิน แต่แล้วผีสาวเวอร์จินก็เข้ามา จะเข้ามาจูบลุงอยู่ดี จนลุงต้องเอายันไปติดที่หัวของผีสาว ผีสาวก็เลยถอดยันออกและเอายันยัดเข้าปากซะเลย ฮยอนจีและแฟนหนุ่มไปตามเอาเรื่องพ่อของเซฮี ฮยอนจีก็แอบส่งข้อความไปบอกพระเอกว่าจะไปที่บ้านของเซฮีเพื่อความปลอดภัย พระเอกตัดสินใจที่จะไปช่วย ลุงก็เลยให้กริดไม้อาคมพกติดตัวไปด้วย เมื่อทั้งคู่เดินเข้าไปในบ้าน ก็เจอเสียงเคาะที่ดังมากมาจากในล็อกเกอร์ จนทั้งคู่สะดุ้งกันเลยทีเดียว สักพักล็อกเกอร์ก็เปิดออกมา ฮยอนจีเห็นเซฮีชัดเจนมากในความมืด จนเซฮีพุ่งเข้ามาใกล้ ทั้งคู่ก็แตกกระเจิง แฟนหนุ่มพยายามจะเอาไม้ฟาด แต่ก็ไม่เป็นผล ฮยอนจีเปิดผ้าออกดู ก็เจอกับศพเพื่อนของเธอเข้าไป จนเธอกรีดร้องออกมาอย่างเสียงดังมาก จนพระเอกได้ยินและพยายามจะรีบวิ่งเข้าไปช่วย แต่แล้วมันก็ไม่ทันซะแล้ว ทั้งคู่โดนวิญญาณของเซฮีที่สิงอยู่ในร่างของพ่อจัดการเรียบร้อยแล้ว เมื่อพระเอกมาถึงก็เห็นพ่อของเซฮีเดินออกมา และเมื่อเขาเดินเข้าไปก็พบว่าทุกคนได้ตายไปหมดแล้ว พระเอกเดินเข้าไปเปิดดูที่ตู้ล็อกเกอร์ ก็เจอกับนางเอก ที่แท้นางเอกก็คือเซฮี ซึ่งพ่อของเธอเอาศพที่ตายมาไว้ในล็อกเกอร์นี่ และเซฮีก็แยกออกเป็นสองวิญญาณ วิญญาณที่ใส่แมสคือผีสาวที่อาฆาตรุนแรง ส่วนวิญญาณนางเอกก็คือตัวตนที่แท้จริงของเธอ และภาพเหตุการณ์มันก็ได้เฉลยว่ายายแว่นคือคนที่พวกของฮยอนจีชอบแกล้ง และมองว่าเป็นทาสที่จะทำอะไรก็ได้ นางเอกเห็นภาพแบบนี้ทุกวันก็ทนไม่ไหว เขียนคำร้องไปให้ครูที่ปรึกษา จนครูที่ปรึกษาทำโทษฮยอนจีและเพื่อนๆ ฮยอนจีแค้นมากจึงตามมาเอาเรื่องคนที่ลายมือเหมือนกับคำร้องนั่น ก็ปรากฏว่าเป็นนางเอกนั่นเอง หลังจากนั้นฮยอนจีและแฟนหนุ่มและเพื่อนๆอีกสามคน ก็จับนางเอกมาเป็นทาสแทนยายแว่น ซึ่งเมื่อยายแว่นเห็นแบบนี้ก็เงียบไม่กล้าทำอะไร ซึ่งก็ไม่ต่างจากเพื่อนคนอื่นๆในห้องที่ก็เงียบเช่นกัน พวกมันทั้งตัดผมนางเอก เอาไฟแช็กมารน และที่สำคัญให้ใส่แมสตลอดชีวิต เพราะคนปากมากแบบนางเอกที่ไปฟ้องครู ถ้าถอดพวกมันก็จะฆ่าให้ตาย เมื่อถึงเวลากินข้าว พวกมันก็เอาเศษข้าวที่เหลือมาเทให้กับนางเอกได้กิน จนนางเอกช้ำใจมาก พ่อจึงบอกให้นางเอกรีบไปแจ้งตำรวจ แต่นางเอกก็บอกว่า หนูพูดอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อหนู ไม่มีใครเข้าข้างหนูเลย พ่อไม่เข้าใจหรอก จนวันต่อมาครูที่ปรึกษาก็ดันมาแย่งแมสไปจากนางเอก นางเอกกลัวมาก เพราะว่าไม่มีแมส เธอก็จะโดนทำร้ายอย่างหนัก พ่อกลับมาที่บ้าน ก็เจอลูกสาวตัวเองผูกคอตายไปอย่างน่าใจหายมาก พ่อจึงเอาศพของลูกสาวมาไว้ในล็อกเกอร์อย่างที่เห็น พระเอกมาสำรวจที่ห้องของนางเอก เขาได้พบว่า เธอก็คือเด็กน้อยที่เคยนั่งวาดรูปด้วยกันในวัยเด็กนั่นเอง พระเอกเหลือบไปเห็นสมุดโน้ต เมื่อเปิดออกมาดูก็พบว่ามีรายชื่อของคนที่นางเอกต้องการแก้แค้นหกคนด้วยกัน ซึ่งเพื่อนชั่วทั้งห้าคนก็ตายไปหมดแล้ว และก็ยังเหลืออีกหนึ่งคน ซึ่งก็คือครูที่ปรึกษาที่ไม่สนใจนักเรียนเท่าที่ควร พระเอกรีบโทรไปหาคุณลุง เพื่อให้งัดเอาวิชาปราบผีที่เคยมีมาเมื่อครั้งอดีตมาใช้ จัดการผีสาวใส่แมส จนลุงฮึดขึ้นมาอยากลองกลับมาทำดีสักครั้ง ลุงรีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเพื่อไปเอาศพของนางเอกไปทำพิธี ส่วนครูที่ปรึกษาก็กำลังนั่งซื้อของออนไลน์อยู่ที่โรงเรียน ก็เจอดีเข้าให้ที่คอมพิวเตอร์ ครูส่งข้อความมาบอกนักเรียนในชั้นให้ไปรวมตัวกันที่ห้องสมุด เมื่อพระเอกมาถึง พระเอกก็พยายามบอกให้เพื่อนๆรีบหนีไป แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว เซฮีในร่างของครูประจำชั้นกำลังจะมาเผาเพื่อนทุกคน เพื่อนที่เห็นแก่ตัว เมื่อทุกคนเห็นเซฮี ทุกคนก็กลัวเป็นอย่างมาก พวกเธอเมินฉัน ทั้งๆที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน งั้นก็ตายไปซะเถอะ เซฮีกำลังจะจุดไฟแต่แล้ววิญญาณของนางเอกก็มาช่วยไว้ได้ทันและก็บอกเซฮีว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ในตอนนี้วิญญาณแค้นของเซฮีกลับเป็นผู้ชนะเธอปัดร่างของนางเอกจนหายไป เซฮีจะไม่อ่อนแออีกต่อไปแล้วเธอกำลังจะมาฆ่าทุกคนแต่แล้วลุงก็ลงมือทำพิธีสะกดวิญญาณของเซฮีจนวิญญาณของเซฮีออกจากร่างของครูประจำชั้นจนได้ พระเอกพยายามตามหาวิญญาณของเซฮีว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ปรากฏว่าตอนนี้เซฮีไปสิงอยู่ในร่างของยายแว่น พระเอกยื่นหนังสือวาดรูปที่ทั้งสองคนเคยวาดด้วยกันในวัยเด็ก พระเอกขอโทษที่จำนางเอกไม่ได้ว่าเธอคือรักแรกของเขาที่เข้ามาช่วยเขาจากพวกอันธพาลในวัยเด็ก นางเอกกำลังจะยื่นไฟแช็กให้กับพระเอกแต่แล้วอำนาจของผีอาฆาตก็กลับมาชนะอีกรอบจนพระเอกไม่รู้ว่าจะทำยังไงนางเอกต้องกลั้นใจใช้กริชอาคมของพระเอกแทงตัวเองเธอร้องไห้กอดพระเอกและบอกว่า ลาก่อนนะอินซู แล้ววิญญาณของเธอก็สลายหายไปในที่สุด ต่อมาเมื่อเหตุการณ์สงบลงพระเอกและเพื่อนๆก็พากันมาทำพิธีศพและส่งวิญญาณของนางเอกอย่างถูกต้อง หลังจากนั้นห้าปีต่อมาพระเอกก็เข้าสู่วัยทำงานเขารีบแต่งตัวเข้าไปทำงานแต่เช้าส่วนคุณลุงก็ยังคงอยู่กับผีสาว virgin ต่อไปแต่ตอนนี้อาจจะไม่ virgin แล้วก็เป็นได้ พระเอกเข้ามาทำงานในวันแรกเขาก็ทำหน้าที่เป็นครูที่โรงเรียนมัธยมที่เดิมแห่งนี้เพื่อสอนให้เด็กๆหยุดใช้ความรุนแรงกับเพื่อนและหยุดบูลลี่คนอื่นโดยหันมาทำตัวเองให้ดีซะก่อนจะดีกว่า หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและหากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ